เหยียดอีกครั้งหนึ่งต่อไปอีกยี่สิบห้าปีนับของเก่าของเจ้าของใส่ได้เจ็ดสิบห้าร่วมกันแล้วก็สิบ่ลอยกลัวอยู่ติแม่ <laughs> คุณแม่สิไปใส่นั่นน่ะเกือม่วงม่วงอ่ะ ไปเงี้ยวตีโอ้ยอดไว้สักก้อนมาได้ตี เออมาเป็นยังดอก ยางไปเงี้ยวน้ำก็ย้อนไปน้ำก็ได้ดอก แต่ว่าจะย้อนแห้งนั่นแหละมันสิออกก่อน <laughs> เอาอันนี้เกียรติเตียนเข้าแต่ขังกำลังอนุมเป็นสาวบ่าวขน้องคือกันอย่าดึกฝันเด้อเจ้าพ่อโดนไปอย่าเสียเท่าเฮาอย่าแต่บอนอื่นมีนั่นแล้วแต่ห่าวแต่ซืนแนวอันอื่นบ่คิดพอกำลังสิ่งบ่าวสาวคิดเห็นเข้าไปนะ บักเลยน้องว่าสิแก ว่าสิแก ว่าสิแกเห็นละแต่พอแต่เมียผู้เพิ่นเท่านี่ละแม่นแกนแล้วละเฮานักแกน้ำอันความตายบ่แกเด่นอีกซ้ำกำลังอารมณ์ยังเด็กบ่หัวสาน้ำยังมวนไปกับพ่อแล้วผู้เฒ่าจมเจ็บแอวเขาละวัดหัวควรเล่นที่เป็นสัมผัสว่าสัมผัสว่าสัมผัสว่าพวกนั้นนะพ่อน้อยอารมณ์สีกาฟังเสียงลำนี่ละแม่นแล้วให้หัวใจเจ้าหำห้อนตกมาตอนวางนี่เป็นสาวใหญ่เต็มคิงสิได้มีผัวสมลูกเมียเฟียข้างตกมาปางเข้านี่คือตายอีกแค่เองความสนุกมันไม่กระเซ้าเล่นเลิกไปอันความมวนนั่นบอนได้ละว่าสิเตากลับคืนแต่จิตใจของคนละวังเขาสมัยนี้มีแต่คันไปเบื่องความหนีมีมังอันนั้นแล้วอันความหลังเลิกแล้วละเข้าเข้าไปเบาสาวบัดนี้งมงูอะไรตันหามีมากป่อนอยู่ผู้เดียวกับมวนเปลี่ยนเนาะแม่เนาะ มวนอยู่ผู้เดียวนั่นละ นี่แหละผู้สิได้ร้อยยี่สิบปี <laughs> เอาเลยเด้อพระเฒ่าแม่นั่นว่า <laughs> บ่ยากดอกผู้สิได้ร้อยยี่สิบปีอะ สิขึ้นยากแต่น้ำผู้สิเบิ้งน่ะแม่ <laughs> เอาอัน บัดนี้งมงัวได้ตันหามีมากความอยากไม่อยากแต่ผู้ไรขึ้นเลินค้นสนละวนใจเหมือนก็ผัวเมียทั้งคู่แล้วนั่นแล้วแต่หมูเพื่อนบ้านเขาสิสั่งอย่างใดครอบครัวเฮานี่ละเป็นยันได้กระตกตำคำหมายคนรุ่นลาวเข้าเดี๋ยวตำเขาจะไอ้อนังวาสนาตอนนี้ให้ฟังเอาเด้อพอวาสนาได้คู่ผู้เหมาะสมถูกต่อกับพระสั่งมังมีสองสามปีเราผู้แต่งงานแล้วว่ามีอย่างอ่างมูลูกสองสามเกิดแล้วเราไปนั่งอจิบโดตกบางนี้คิดพอเนี่ยน้ำมาสับสมบัติอยากมังมีเป็นหนีสุวรรณบ่มีเวียนเหตุแต่ถ้าโลกแต่ก็ซอยรวยเกิดใหม่ทรัพย์นั้นละละสมบัติละสิ่งให้พวกเขานั้นอยู่ใสเสื้อผูกข้อนี่ละเป็นแนวใดกระตึมไม่มีหลายพวกหญิงชายควรคิดติดต่อไว้อายุหลายแต่น้อยมือหน่อยถอยลงคงอวยเมดความงามเมดความสวยเลี้ยวหลังเละหน้าลุงป่าสู่คน เออกำให้เล่าได้มีครูมีคิงยังสี่เนี่ยแม่เนาะ มันยังสมน้ำสมเนื้อตัว เนี่ยตัวอย่างที่ดีของสังคม โอ้ยจานมาเบิ่งไม่มันยังคือขาดขาดคอนเขินเกิน นี่ละพ่อแม่เอ้ยเกิดมาโดนอายุหมดไปแล้วหลายปีเอินคนแก่มีหลานเล่นและลูกเต้าเต็มบ้านขับพลาน ผู้ใดเด็กสิ้นซื้อว่าคนแก่เรายกมือขึ้น อันผู้บ่ยกมือนี่เพราะท่านได้เฒ่าแม่นบ่ ผู้ใดได้เงินเดือนร้อยเรายกมือขึ้น มีผู้ใดได้แปดไป โอ้อันนี้คือสุดยอดของคน อันหอดลักแปดเนี่ยถือว่าถือธงแดงเขาเซ็นใช่แล้วเนาะแม่เนาะ เกิดมาโดนอายุเมดไปแล้วหลายปีเอินคนแก่มีหลานเล่นและลูกเต้าเต็มบ้านขับพลานบ่ทันนานคำนวณในหลายปีก็ต้องจากภาคผัวมีลูกเต้าไปแล้วบ่เต้ามาพันละยาเหลือผัวแพงกับไปเยซอง เดนอหอดเตนอนปาซาเผาแล้วกะเลิกลากลับมาบ้านเฮือนซันบันวางเป่าเห็นแต่หน้าลูกเต้าโตเจ้ากะบ่มีให้นานาดีเงินคำแก้วงัวคุ้ยมาบิงเอาไปนำบ่ได้เอาให้กะบ่เอา นี่ละองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นตัดสั่งเทศนาให้ประชาชนฟังอย่านางอนเงาง่วงให้ตึกตวงเอาไว้คำสอนพระองค์ว่ากรรมฐานพังว่านั่งให้คิดพอจังสันพระองค์เบาอยู่บ่เศร้าเป็นห่วงเฮาชาวพี่น้องเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแม่ไงเอ้ยกิเลสลายมัวเมาซองบ่เห็นภายหน้าอาวิชชามันหุ่มมุงบังโลกอยู่พระองค์เทศให้หูฟังแล้วก็เลิกไป บาปกับบุญนี้ก็ได้นำทรงอานิสงส์บาดเวลาเฮาตายทรงทางสุดท้ายทรัพย์ทั้งหลายมีไว้ในเฮือนสั้นแน่นอังเป็นเศรษฐีมีมังเป็นพ่อนาพ่อข้าห้ามไว้คู่สู่คนพุทธองค์เพิ่นพ้นทุกอย่างเห็นหมดอันทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเฮานั้นมันเป็นของเลี้ยงไว้เวียนวนอยู่กับทินเอิ้นว่าปอกสุบตีนพาเฮาอย่างบ่ได้วนยุ่งหอดมือตาหาย มีทรัพย์หลายเพิ่นว่าขามตามสัตว์มนุษย์โลกหาไว้กินและไว้ใส่บำเพ็ญสร้างส่วนบุญบาปกับบุญนี่นั่นมันเป็นคู่คือเงาเฮาไปใส่กับไปน้ำว่าดังเงาเฮานี่เฮาทำนี่เอาไว้บุญกำนำส่งเวลาหมดมอดเมียนไปขึ้นสู่สวรรค์ไผทำบาปว่านั้นมันดึงจองบ่มีเศร้ายามเมื่อเฮาตายไปนี่บาปกำนำตองพาไปตกในห้องอบายภูมิพื้นที่ มันหลีกหนีบ่ได้ ผู้ใด สร้าง ว่าอย่างใด อีแม่เอ้ย โอ้ยนอ โอ้ โอ้ยนอ เอา มันเป็นตะเบิงบ่ละแม่เบิงผู้เดียวล่ำมา ถ้ามันมาเป็นตะคือกับลูกขึ้นมาฟ้อนซอยลูกเด้อมันยังสิบ่ได้เหงากันนะนะแม่ ได้ยินเสียงล่ำเสียงแค้นใจห่าวใจสื่นอายุยืนเนาะคุณยาย ก็ได้ยินเสียงล่ำเสียงแค้นเริ่มสิหันใจปลาหลับอันนี้ เมื่อนี้มิแต่เตอผู้ห่าวผู้สื่นเสียอายุยืนไปนาสุขผู้สุขคนอยู่ดอก โดยเฉพาะพี่น้องบ้านดงแดงของเฮารักษาเหตุเก่าประเภทนี้เอาไว้ เอา สามัคคีสามัคคนังเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด้อเมียพุทธองค์จังได้ละบวงทั้งสามเสื้อผูกข้อคัดปอผูกศอกผูกศอกคัดปอกสูบตีนเพิ่นแก้หมดทั้งสิ้นบ่ได้ห่วงน้ำหยังอาณาทรัพย์สินเงินทอง เงินทองเงินทองละไปกองนอกไก่ผู้สวนหนีหันไหนมันละบ่ติดตัวไปคือจังบุญเฮานั่นพระองค์เฮาเว้าว่าเว้าว่าเว้าว่าส่วนละว่าบุตรพันยาเป็นนั่นเด้อโกสมโกสร้างกรรมไว้สัวข้าวและเป็นเครื่องจองนาวทำอะไรให้เกิดโมหาจิตนั้นได้ว่าเป็นของตัวต่อไปบ่หยุดอย่างอาในจังคนนะบ่สังขารบ่เทียงลางเทือมป่าในละไปหลายดังทางพวกข้างทิมมากลายยังเก็บเปลี่ยนนี่ละเป็นไตนั่นละไผให้มันคนละส่วนเออเบิ่งกันเบิ่งเอาเบิ่งเอากัน เบิ่งเอากัน อืมเอา หันหน้าใส่กันปันมวยกีดทวนแล้วป่ะเนี่ย อืมเออเอา อุ้ย โอ้ยเบิ่งดีตัวละแม่ เอาเด้อเมียอาศัยเพียงความมวลสัวคณะทอนบ่เป็นมันแก่นสารพระองค์หนีจากบ้านบ่เป็นห่วงอย่างโมนปรารถนานี่ระพันบ่ประสงค์ใหม่ใบอ่านในพังอเวียนตักละเวียนตายให้เวียนเกิดพระองค์เปิดนี่ละเป็นสิ่งในเจ้านี่พ้นโลกคนไผละกุศลใจโดยละพังกวนผมว่า ผมว่าผมว่าเด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่เอาอาละพี่น้องละทั้งเพื่อนนมกะน้องพระองค์ห่วงพี่น้องอย่าประมาทเลือนไหลเรื่องเจ็บตายของคนมาสองหวนเห็นใดเทิงตายเจ็บตายไข่ผู้ตายหงตายฮ่าฮ่าไปแล้วบ่ในสิตายเทียบ่ได้สิตายแท้เมื่อใด บ่ยันกันตัวละเนาะ นะไปสิคะก็กันเหมือนนี่เอา อุ้ย เออ เออหามาเบิ่งมากองมาแก้วมาเนี่ยพี่น้อง เออ อุ้ย <laughs> นี่ละพ่อแม่เอ๋ย เกิดมาโดนอายุหมดไปแล้วหลายปีเกินคนแก่มีหลานเล่นและลูกเต้าเต็มบ้านเพื่อนพาลานเฮาทำบุญว่านั่นเมื่อนี้เพิ่นว่าได้รับผลบุญมาสั่นว่าผู้ลังคนผันเขาวัดเขาว่าเพิ่นบอกไว้ว่าเท่าสะก่อนจังสิทำบุญเด้อพะนะว่ารักษาศีลกินทานร่วมกันกับชาวบ้านบ่ทันนานผัดตายจอยหนีไปแต่ยังนุ่มบุญกุศลเลยบ่ได้ทำสร้างแต่อย่างใด เมื่อนี้บุญหลายเด้ แม่พี่กุลแม่สมศัพท์นะครับและกับพี่น้องหลายผู้หลายคนทำสร้างน้ำทำบุญไว้ก่อนเป็นสะพานเที่ยวไตผู้จังหนึ่งเพิ่นยังมาบอกไว้เท่าเสือเกินเด้ออีเท่าเสียเพียงกี่ปีสองปีจังสิเฮ็ดบุญพะนะว่า บ่ท่านในฮอดปานนั้นตายก่อนซ้ำ <laughs> เอออันกุศลเลยบ่ได้ทำสร้างแต่อย่างใด ผู้ตายไปนั่นบ่ได้สร้างก็อานิสงส์บัดเขาจุ่มใส่กะลงแม่นหยังสินำอยู่แนวสิสู้เฮาให้ไปสวรรค์เห็นแง่เด้อคุณพ่อคุณแม่อ่อนซ้อนใจบาดหาเท่าจังมาเว้า ว่าคำฮอน เฮาก่อนตายนี่นั่นให้สร้างก็ทำบุญแน่เด้อผู้บ่มีเงินคำไปรับหูรับตาจำศีลภาวนาส่วนบุญคุณล้นบุญกุศลน้ำอยู่สู้น้ำจังว่าถึงชาตินี้ชาติหน้าเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เฮ้ย อันนี้นั่นเรื่องชีวิตของมนุษย์คุณยายเอ๋ยเกือบสิคือกันหมดโลกคนเฮานี่พระองค์นี้ไปแล้วเลี้ยวหลังยังเป็นห่วงเอาเสียงแค้นขึ้นในแนวมอนิเตอร์ครับ พระองค์นี้ไปแล้วเหลียวหลังยังเป็นห่วงส่วนสัตว์โลกทั้งปวงลงวนเวียนอยู่ใดบ่เห็นมองบอนสีไป พระองค์เทศบอกไว้เห็นปองกรรมฐานและวิปัสสนาญาณส่องหวนเห็นแกงแสดงถึงทางด้านอานิจจังตั้งบ่เที่ยงว่าถูกขังอนิจจังอนัตตาเกิดเป็นทุกข์บ่แล้ววนยุ่งฮอดมือตาย อานิจจาว่างไว้มายาปฏิรูปของหลอกลวงเย็ดไว้หลงมองบอนสิไปศีลแม่ใหญ่สมาธิปัญญานี่ก็ได้ม้วนหมู่ปรึกษาพิจารณาตัวตนสิแม่นจริงหรือไม่ตัวอยู่ใสมาลงว่างเอาไปมาหังคนละบอ นคิดเบิ่งแล้วอ่อนซ้อนองค์พระพุทธเจ้าสั่งมาหูอ่านเห็นอันนี้เป็นรูปร่างมีหางคือแขนขาอยู่ในกายาเฮานี่แยกปงกันไว้อันนี้เป็นคนแท้ตัวตนเพื่อนว่าไผผู้มีปัญญาจังสิคิดรอบรู้เห็นหูว่าแก่ใจเพิ่นว่าสังขารคนนี้ได้ปรุงแต่งคือรถพนาไม่ใหญ่สังขารคนนี้ได้ปรุงแต่งคือรถธาตุดินน้ำลมไฟอากาศมีในหันอาศัยขันทั้งหาผ้าตัวตั้งอยู่ธาตุมูนี่แตกมางขันหามุนทลายเอิ้นว่าหยังมาเนี่ยคุณยายเอิ้นว่าตายคนเว้าสมมุติเอาละเด้อทานฝ่ายทั้งกรรมฐานเพิ่นว่าเอิ้นจังสันให้จำไม่ใส่ใจกรรมฐานเพิ่นว่าไม่บ่มีผู้ใดตายถ้าสลายเพพังดังข้าวเห็นแล้วอันแนวคันทั้งหาเพพังยังบ่อยู่แม่นสินบจอก็ขอไม่กะบ่ฟังพุทธองค์เพิ่นตั้งว่ารูปแตกน้ำดับบ่แม่นตัวของเฮาล่องขอบ่มีใดมันเกิดมาแล้วมันตายไปตามภาษามันนั่นบุญกรรมนำทรงเพิ่นสอนมาให้ปงให้ระวังละไว้ให้เห็นหูว่าแก่ใจ ขันไผละเลิกได้สิพ้นจากความทุกข์พนะแม่ใหญ่ขันไผละเลิกได้สิพ้นจากความทุกข์ให้ยึดถือจริงจังจังสิดีไปได้อาศัยปัญญานั้นเป็นแสงเทียนแจ้งสว่างสติเข้าครอบครองรักษาใจให้มันปันนั้นจังสิไว้จังสิตั้งเทียนได้สมซื่อสมาธิอันพุทโธธัมโมโหกันสุเลงเศร้าใจบ่เบาถึงขันละภาวนาคือว่าบ่เห็นดอกเด้อสันฟ้า วิมานกวง ทานิพานวิมานกวงทานิพานโอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ เงาสังขารมาเนี่ย แม่เจ้าภาพขึ้นมาฟ้อนทั้งเวทีซะเปียง เพิ่นจังได้มีนิทานกล่าวไว้ นกกระจอกน้อยผัวเมียทั้งคู่อยู่สืบสร้างกลางดาวป่าดง เลยสิบอกนิทานสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังว่าคนเฮานี่เอาหยังแน่หยังนอนบ่ได้ในโลกนี้บ่มีหยังแน่นอนจักอย่างขณะว่ามักมักกันก็ยังเลิกกันในว่าซั่นไปนี่คือตัวอย่างบางตอนให้พี่น้องฟังเป็นหลักธรรมนิทานอิงหลักธรรมเด้อ บ่เป็นแต่สิอย่างนอนจังน้อยติแม่ เอาอันในพ่อเตรียมเอาซ้ำ